ที่ยังไม่ถึงก่อนหรอตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยว
ข้างหลังเลยตรงข้างหลังวนกลับมา กดกดสแกนสแกนดู
พื้นที่รอบ
มีคนมาไปแล้ว ข้างบนแน่ ข้างบนไปดู สามศูนย์หนึ่งอีกกระบอกนะใครยังไม่ได้มั้ง ยังเกาะฟ้าอยู่เลย ไม่เหลืออะไรเลยเกลี้ยงครับ
ได้ยินเสียงไม่รู้อยู่ไหน
พบศัตรู
จะขบไม่ไกลพอ
นี่เป็นนั่น
กำลัง reload
reload ยัดเลยไป
ฉันชำระกายด้วยโลหิต กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบ
ๆฉันกำลังถูกยิงใส่
กำลังสแกนพื้นที่
เปิดโดมชิวแล้ว กำลัง reload
ฉันถูกยิง ฉันน็อกศัตรูแล้ว กำลัง reload กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน กำลังสู้กับศัตรู น็อกศัตรูอีกรายแล้ว
ต้องรักษาตัว
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลังถูกยิงใส่ ช่วยเหลืออยู่
การต่อสู้ที่ทรงพลัง กำลัง reload
กำลังปล่อยการทำลายล้างอดทนไว้เดี๋ยวข้ากำลังมาหา
Safe zone กำลังขยับ
เรามีโอกาสได้เปรียบเราอยู่ในวง safe zone กำลังสแกนพื้นที่
กำลังรีมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวลสาม
ระเบิดมือ มีเครื่องสร้างไอเทมมา
กำลังสแกนพื้นที่
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ฉันกำลังถูกยิงใส่กำลังยิงต่อสู้อยู่
ถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เราอยู่ในวง
กำลังถูกยิงใส่ฉันถูกน็อก
ช่วยด้วย
ฉันน็อกศัตรูแล้วกำลัง reload
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
สวยครับ
ขอหนึ่งวินาทีเราทำได้
ไอ้ศพผมมีไอ้ที่ซุกอยู่ มา
มีมีอีกทีมกำลังโจมตีอยู่
ทำได้ดีมากกำจัดสมาชิกรายสุดท้ายในทีมศัตรูนั้นแล้ว ฉันกำลังชาร์จเกราะ
เพื่อนศพผมมีที่ซุกอีกเขียวๆอยู่
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
ผมมีผมมีเอ้ย
กำลังรักษาบาดแผล
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวลสาม
กำลังส่งไฟสัญญาณเกิดใหม่
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ กำลังรักษายังคอยระวังรอบๆอยู่
อ๋อเจอแล้ว
กำลังถูกยิงใส่กำลัง reload
อัญเชิญพลังแห่งธรรมชาติ
เจนนะเจน
พื้นที่
ช่วยด้วย
โอ้โหกอด
อยู่ในการต่อสู้
เพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสาม
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน เวลาของคุณยังไม่หมด อีกครึ่งนาทีวง safe zone อยู่ใกล้ๆเหลือศัตรูอีกสองทีม
ขอบคุณมากจงเชื่อสร้างที่กำบังให้พี่น้องของฉัน
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบ
สแกนสแกนเอาเห็นแล้ว
แป๊บนึงนะ
ๆประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลัง reload กำลังถูกยิงใส่
เกือบจะถึงแล้ว เราอยู่ใกล้วง safe zone
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
อยู่ในการต่อสู้
กำลังจะเข้าสถานะ phase
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลัง reload reload
ฉันกำลังชาร์จ
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังมาของขวัญจากเหล่าเทพ
Destruction on everyone.
กำลัง reload
Replicator being delivered.
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังถูกยิงใส่กำลังถูกยิง
กำลังทำพื้นที่อยู่พวกนั้นกำลังโจมตีเรา
กำลัง reload
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
กำลังถูกยิงใส่
ต้องการความช่วยเหลือทางนี้
อื้อหือเจ็บเจ็บอยู่บนบ้านเด็กเจ็บเจ็บครับต่ออยู่
ฉันถูกยิงอยู่ตรงนี้
ไปเลยเพื่อนไปเลย
ฉันได้รับ damage
ได้รับ damage
รอบที่ห้าเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ตรงนี้กำลัง reload
กำลังรักษา
ได้รับ damage
โอ้โหที่ล็อกฟิต
ได้รับ damage
ฉันถูก
กับดัก
ได้รับ damage ช่วยด้วย ฉันถูกฉันรู้สึกถึงพลัง
ฉันถูกยิงอยู่ตรงนี้
ได้รับ damage
อื้อหือ
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้อยู่ในการต่อสู้กับศัตรูแล้ว ประทานพลังแห่งการมองเห็น ฉันกำลังชาร์จเกราะ
สวย โอเคครับ
โอเค